แมนนี่ ปาเกียวเตรียมคืนสังเวียน โดยล่าสุดนั้นมีข่าวออกมาว่า หลังจากอกหักไม่ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดี แมนนี่ ปาเกียว มีแผนที่จะหวนกลับคืนสังเวียนอีกครั้ง โดยพุ่งเป้าไปที่การชกกับเออโรสเปนจูเนียร์คู่หมายเดิมที่แคล้วคลาดไม่ได้ชกกัน และทางปาเกียวก็ได้มาชกกับอูกัสแทนและแพ้ไปในที่สุด ส่วนทางสเปนจูเนียร์ก็เพิ่งชกล้มแชมป์กับอูกัส และเอาชนะไปได้ในยกที่ 10 สำหรับแมนนี่ ปาเกียวเป็นอดีตแชมป์โลก 8 รุ่น หลังจากที่เขาชกครั้งล่าสุดพ่ายคะแนนต่อยอเนนิสอูกัส เขาก็ประกาศแขวนนวม เพื่อเอาเวลาไปทุ่มเทให้กับการหาเสียง เลือกตั้งประธานาธิบดีฟิลิปปินส์อย่างเต็มที่ แต่เป็นที่แน่นอนแล้วว่าความฝันของเขาที่จะก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศฟิลิปปินส์ต้องหมดหวังลงไป เมื่อทางเฟอร์ดินานด์ มาร์กอส จูเนียร์ได้รับการคัดเลือกเป็นประธานาธิบดีด้วยคะแนนถล่มทลาย ความพ่ายแพ้ของแมนนี่ ปาเกียวนั้นเป็นที่แน่ชัดว่าเพื่อนร่วมในชาติของเขาส่วนใหญ่ไม่ต้องการให้เขาเป็นผู้นำประเทศ แต่อยากให้เขาคงความเป็นวีรบุรุษฮีโร่ตำนานนักชก และช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องกีฬาชกมวยที่เขาถนัดมากกว่า สำหรับแมนนี่ ปาเกียว มีสถิติการชก ชนะ 62 ไฟ ชนะ knock 39 ไฟ แพ้ 8 ไฟ แพ้ knock 3 ไฟ และเสมอ 2 ไฟนั่นเอง